สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสายล่าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่ แก้มลิงทะเลหลวงนะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ น้ำ เยอะมากนะวันนี้มาหายิงปลานะครับ ก็ เดี๋ยวมารอติดตามผลงานกันว่า จะมีผลงานมาฝากหรือเปล่านะครับ ก็มีเวลาน้อยนะมาถึงใกล้จะมืดแล้ว ก็ปืนที่ใช้ก็เป็นกระบอกเดิมนะครับ MK10 นะครับ สาย PE Big Game อันนี้150ปอนด์นะครับ เดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับ ก็ยิงปลาขึ้นนะครับ มันจะเร็วๆหน่อยนะครับนี่สภาพหมายนะครับ ก็เป็น ทางน้ำไหลเข้านะครับ โอเค เดี๋ยวไปรอติดตามชมกัน โดนไหม
ไม่โดนว่ะ
โอ้โหโคตรน่าโดนอะเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ไม่โดนว่ะ
หืม
กายเริ่มเลยอะ
เริ่มเลย ว่าโดนว่าโดน ไหวจัด โดนโดน ปากกายนะครับปากกาย เรียบร้อยครับ MK 110นะครับ เว็บเดียวก็ไม่รอด แจ๋วนะครับ
ยอดได้วันเดียวอะเต็มเดียวอะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ สรุปผลงานก็ได้ตัวเดียวนะครับอ่อนไปหน่อยครับยิงไม่ค่อยจะโดนนะปลาขึ้นเร็วนะครับ ก็ได้ ตัวเดียวนะครับ เป็นปลากรายตัวนี้ก็ประมาณสัก2 โลได้นะครับ กับปืนกระบอกเดิมปืนหากินนะครับ โอเค เดี๋ยวก็คลิปนี้ขอลากันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่พีหน้าครับผม สวัสดีครับ
ไอตัวที่โดนยิงเนี่ยนะไว ไวไปแล้ว